ครับผมสวัสดีครับผมนายปฐมพร วงสุวรรณนะครับผมอยู่คณะ IT สาขา IT ครับผมวันนี้ก็จะพาไปดูว่าราชภัฏมีอะไรบ้างก็เปิดคลิปด้วยการขับรถเลยละกันนะครับขับรถไปไหนครับขับรถไปซื้อขนมปังนะครับนี่ให้ดูน้ำมันด้วยน้ำมันก็จะหมด เฮ้ยโอเคไหนๆก็ซื้อขนมปังทำไมครับก็ผมทำแซนด์วิชอยู่นะครับภาพก็ประมาณนี้แหละครับภาพไม่ทันคร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับโอเคขอเริ่มต้นที่แผนที่ของมหาลัยนะครับผมด้วยความที่ผมคณะ IT นะตึก IT ก็นี่เลย38นะครับนี่ภายในห้องเรียนก็ประมาณนี้อันนี้คือเลิกเรียนแล้วก็เลยถ่ายให้ดูมีคอมเยอะแยะเต็มไปหมดเพื่อนๆกำลังเดินออกจากห้องกัน ตอนนี้ผมก็เดินออกจากห้องแล้วกำลังจะไปใช่นี่ผมนี่กำลังจะพามาดูตึก80พรรษานะครับปีหนึ่งเจอบ่อยมากครับประถมนิเทศรายงานตัวก็มาตึกนี้ตลอดเอาให้ดูกุญแจรถทำไมนะครับให้ดูกุญแจทำไมแพนไปสีกล้องแพนไปสีตึก80พรรษาขวามือ นี่ครับผมตึก80พรรษาครับแล้วก็ซ้ายมือตรงข้ามตึก80พรรษาครับผมเป็น กองอะไรวะสหพันธ์กิจกรรมนักศึกษานะครับก็ประมาณนี้ส่วนนี้เป็น โรงอาหารครับโรงอาหารคร่าวๆมานั่งกินกับเพื่อนครับผมอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยดีครับทำอร่อยดีจนยิงโรงอาหารกว้างมากนะ อันนี้ก็เป็นในห้องประชุมนะครับ 5A ของตึกคณะ IT วันนี้ก็มีอะไรล่ะอบรมภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ก็อบรมอยู่เพื่อนๆก็ตั้งใจฟังกันมากวิทยากรสอนดีมากครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะปล่อยแล้วครับก็อบรมใกล้เสร็จแล้วเหนื่อยมากสนุกมากด้วยครับ ก็อบรมเสร็จแล้วครับอันนี้ก็เป็นลานจอดรถคร่าวๆของคณะ IT ครับผมรถเยอะมากครับลานจอดรถกว้างมากจอดได้หลายคันเลยทั้งรถใหญ่ทั้งมอเตอร์ไซค์ รถผมอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนนี้รถสีแดงของใครไม่รู้ก็ประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ